นะคะเราจะมาร้องเพลงให้พี่แพทริกกัน
เพลงอะไรดีครับ
เพลงนี้แหละเพลงที่ดังใน TikTok
ไปไป
ไปไปพอเขามีเพลงมาใช่ไปไป
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ไปเกาหลีไปเกาหลีไม่ใช่ไปไปศูนย์สี่นะศูนย์สี่หมดนะ
เริ่มแล้วครับ
อ๋อ
เคยฟังป่ะคุณไม่เคยฟังเพลงไทยอ่ะ
ฟังโอ้นี่ก็คิดว่าผมเด็กนอกตลอดนี่ว่าผมโตแบบ
โอเค
ผมอาจจะแบบหน้าดูเกาหลงเกาหลีแต่ผมก็โตไทยนะครับ
โอ้ ลึกเลยลึกเลย
อะไรจะดูเนื้อด้วยเหรอหรืออะไร
ร้องไม่เป็นนะ
ว้าว
นะ คนต้องมากมายเป็นหมื่นล้านคนแต่เพราะอะไรที่เราสองคน ถึงได้มาพบกัน ถึงได้มารักกัน ในทุกวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงแสนล้านนาทีที่มันเลยหมุนไป แค่วินาทีเดียว แค่เพียงฉันได้พบเธอ เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า แต่วันเวลานำพาจนเราได้พบ กัน ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต
เคยฟัง
ฉันไม่รู้รักมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริงและเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ก็พอ
ครับ
วู้
โอ้ท่อนท่อนโซโล่ขอสบตานะสบตานะ
เออ
สบสบตามองตาหน่อยฮะเราโซโล่
เขินว่ะ
เขาพร้อมแล้ว
มองตาหน่อยฮะ
เข้ามาอีกมันไม่เห็น
มองมองตาหน่อยฮะมองตาหน่อยครับ
เอ่ อ
โซโล่พอจบโซโล่ร้องแล้วก็หน้าค่อยๆ close up นะฮะค่อยๆ close up เข้าไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ว่าเกาหลีอยู่เกาะนามินี
ก่อน่ เฮ้ยแต่ผมไม่กล้าร้องเลยเสียงเขาดีมากอะ
เฮ้ย
ว้าวว้า ดีอะไร
โอ้ my god ไม่ไม่ลองละ
อ่ะเป็นไข้อยู่เนี่ย
เดินมาแล้ว
ไม่ว่าอะไรจะเหตุผลใด มันก็ไม่มีสิ่งใดสำคัญ เท่าฉันได้พบเธอ เท่านั้นก็เพียงพอ ต่อจากนี้ไปไม่ว่าเกิดอะไร จะไม่มีวันที่จะจากเธอไป เพราะฉันรู้ว่ายากเพียงใด ที่เราจะได้พบกัน เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า แล้ววันเวลานำพาจนเราได้พบ
แพทริกมองหน้านะครับแพทริกมองหน้านะฮะ รบกวนสบตานักร้องนะครับ
กัน ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต
อ่า เข้าเข้าเข้ากล้องแคบกล้องแคบนะกล้องแคบนะเข้าเข้าใกล้หน่อยใกล้หน่อยกล้องแคบแล้ว
ฉันไม่รู้รักมีจริงไหม จนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไป
เข้าเลยนะเข้าเลยนะ
เปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ
ฉากต่อไปนะครับพระเอก้จับมือนางเอกขึ้นมานะฮะ
วู
ฉันไม่รู้รักมีจริงไหม
จับมือขึ้นมาครับนี่เป็นไงโอ
จนวัน้ที่เธอได้เปลี่ยนมันไป
นี่เป็นไง
เปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่าที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม
เฮ้ยทำหน้าเขินหน่อยสิหน้าเขินหน่อยหน้า
ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ
วู้
นี่โอ้โห
ว้าว Oh my god
เอาละ
I'm in love
คุณเหมือนจะร้องไห้อ่ะ
เอาละ เอ้ย
<laughs> ฮะ
คุณจะร้องไห้เหรอ
ไม่คือแบบว่า
นี่แหละ
จริงเหรอ
เออ
เอาละ
จริงปะล่ะคุณ
ฉันไม่เคย
เหมือนแบบตื้นตันมันคออยู่ข้างใน
นี่